สวัสดีครับ โอเคครับวันนี้ตามสัญญาครับ อย่างให้ดูล้อก่อนนะครับตามสัญญาว่า ถ้ามีรถตัวใหม่นะครับรุ่นใหม่ของ FRR นะครับ เราจะมาแนะนำกันนะครับ โอเคนี่นะครับเป็น FRR นะครับตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดของเราที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ เมื่อวันที่ 2 กุมภานี้นะครับตัวนี้ ตัดรถมาโชว์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตนะครับตัวถังน้ำมันตัวนี้นะครับยังเป็นถังน้ำมัน100 ลิตรก็ให้เดาได้ว่า เป็นรถ FRR 190 หรือ 210 ยาว 5.6 เมตรนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็น210 หรือ 190 นะครับ ตึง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 ปิดไปก่อนปิดไปก่อนไปก่อนนะครับออกมาได้2ตัวแน่นอนครับว่าไม่ว่าจะเป็น190 หรือว่า210ครับเฉลยเลยครับเป็น190นะครับผมยาว5 เมตร 5ก็คือ FRR 90 L N X X Y นะครับเป็นรหัสใหม่ของปีนี้นะครับนี่ ดูความสวยของไฟหน้านะครับ นี่เป็น daylight นะครับเป็น daylight เป็นไฟ beam projector นะครับเป็น LED นะครับ นี่ครับไฟตัดหมอกเป็น LED แล้วนะครับ ในกระจังหน้าโทนใหม่นะครับเป็นสีเงินนะครับ Isuzu Forward FR 190นะครับ ดูนะครับดูความสวยของหน้าเต็มนะครับ ท่านใดนะครับอยากชมรถนะครับตอนนี้จอดอยู่ที่ Isuzu แสงฟ้าสาขาสามโคกนะครับ หลักๆเลยนะครับนี่ครับชุดโคมไฟหน้าใหม่ กระจกใหม่ครับนี่กระจกใหม่ครับ นะครับ กระจกใหม่สั้นลงนะครับ สั้นลงสามารถเข้าออกที่แคบได้สะดวกสบายแล้วก็มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ นี่ อันนี้ ส่องหน้ารถนะครับกว้างและใหญ่เลยนะครับ กระจกขนาดใหญ่ ใหญ่มาก เนี่ยมองเห็น ลักษณะผิวใสด้านข้างชัดเจนนะครับ นะครับผม ทีนี้มาดูภายในกันครับตึงตึงตึง นี่เหมือนเดิมนะครับนี่เป็นรหัสใหม่นะครับ โอเค ภายในเหมือนเดิมเพิ่มนี่เลยครับ นี่เงยให้ดูครับเงยกล้องให้ดู ครับเป็น LED นะครับใส่ไฟ LED ขนาดใหญ่มาส่องสว่างตอนกลางค่ำคืนนะครับโอเคนอกนั้นจะเป็นเกียร์เดียวกันหมดนะครับเกียร์เดิมครับผม ครับ มี นะครับเตือนนะครับ นี่ เป็นตัวเตือนปิดหัวเก๋งแบบใช้เสียงแบบมีเสียงแล้วนะครับเป็นเซ็นเซอร์หัวเก๋งครับตรงนี้ครับเป็นระบบล็อก3ชั้นเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นกึ่งลอยแต่เป็นยางนะครับ นี่ครับล็อก2ชั้นนะครับมียางรองหัวเก๋ง2ตัวนะครับ ล็อกตรงนี้1ตัวนะครับแล้วก็ ล็อกที่ตรงนี้อีก1ตัวนะครับเป็น2ตัว ครับขอบคุณมากครับ ที่ติดตามชมนะครับผม